ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
เรือปรือแสนสนุก ขอชิมอีกนิดนึง นมเนี่ยอร่อยดีนะมีประโยชน์ด้วยอ่ะทำไมอยากตัวสูงสูงครับ
ดุยดุยตัวสูงอยู่แล้ว ไม่ต้องกินนมเยอะ รอจำไม่สูงเท่าดุยดุยก่อน
อ้าวดุยดุยอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ดุยดุยอ่ะก็ต้องกินนมเยอะๆร่างกายของคนเรามีการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน
อ้าวเหรอครับยาย ดุยดุยเข้าใจว่าตัวสูงแล้วก็ไม่ต้องกินแล้วอ่ะ
นมอ่ะมีคุณค่ามีประโยชน์มากมายเช่นบำรุงประสาทบำรุงหัวใจ เสริมสร้างกระดูกและฟันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและมีอะไรต่อมีอะไรที่มีประโยชน์อีกมากมาย
งั้นดุยดุยขอเพิ่มอีกสัก3 ขวดได้ไหมครับยาย
โอ้ได้เลยจ้ะยายเตรียมนมไว้ให้ดื่มเยอะอยู่แล้วอ่ะ ดุยดุยกับจำไม่จะได้ตัวสูงแข็งแรงเอาไว้อุ้มยายตอนแก่ไง
ตอนนี้ยายยังไม่แก่เหรอครับ
ยังสาวยังสวยอยู่เลย <laughs> เอานี่ขนมก็มีเพียบ
งั้นเรามาแข่งกันนะจำไหม
ทำไรกันอยู่เหรอเพื่อนรัก
วันนี้มาแปลก
จริงด้วย จำไมก็ว่าแบบนั้นแหละดุย
มาแบบนี้ ต้องมีอะไรมาอวดแน่นอน
โชคมีของเล่นมาอวด
ว่าแล้ว
นี่เรือยนต์ปู่แหวงซื้อมาให้โชคเป็นของขวัญ
กินกันต่อเถอะจำไหม
นี่คุณเพื่อนเพื่อนกรุณาสนใจสิ่งที่โชคนำเสนอหน่อยเถอะ
แล้วไงล่ะโชคจะเอามาให้เราเล่นเหรอ
ไปละแค่เดินผ่านมาอวดเฉยๆอะ
ยายยายยายครับ
ยายยายยายครับมันน่าเล่นมากเลยครับ
มันน่าเล่นมากเลยอะครับ
อยากได้ครับอยากได้อยากได้อะ
แต่
ใช่ครับแต่มันแพงมากเลยครับ
ดุยดุยคงไม่มีวันได้มีเรือเล่นแบบนี้หรอก
เฮ้ย คิด คิดออกแล้ว
ยายคิดอะไรออกเหรอครับ
ก็ยายจะทำเรือให้จำไมกับดุยดุยเล่นไง
เวลาต่อมา
เมื่อกี้น่ะเรากินนมแล้วเราก็เหลือขวดนม อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะ เราก็เอาขวดนมไปล้างให้สะอาด
นี่ครับ
แล้วเราก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้ตะเกียบมา4 อัน แล้วก็เอาหนังยางมาด้วย ทีนี้เราก็เอามาพันแบบนี้ให้แน่นๆแบบนี้นะ จากนั้นเราก็เอาแผ่นขวดนมหรือจะเอาช้อนเหลือใช้มาหักต่อกันแต่ถ้าทำยากหรือว่าหายาก ยายก็แนะนำช้อนไอศกรีมแบบสั้นก็ได้จ้ะใช้ได้เหมือนกันจ้ะ เอามาสอดเข้ากับหนังยางแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็หมุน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 หลายๆรอบจ้า
แบบนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ถูกต้องแล้วจ้ะของดุยดุยก็ใช้ได้อะ
แล้วทำยังไงต่อครับ
แล้วเราก็เอาไปลอยในน้ำเลยไง แบบนี้
ว้าวมันแล่นได้จริงๆด้วยฮะ
สนุกอะมันตีน้ำกระจายเลยสนุกสนุก
ทำไมเรือแล่นไปข้างหน้าได้ล่ะครับยาย
หนังยางเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นได้อะ พอเราเอาอะไรมาขัดระหว่างหนังยาง แล้วเราก็หมุนให้มันรั้งซึ่งกันและกัน พอเราปล่อยหนังยาง หนังยางก็จะดีดกลับมาเหมือนเดิมทำให้ก้านไอศกรีม หมุนผลักน้ำให้เรือแล่นไปข้างหน้ายังไงล่ะ
เรือของเล่นจากขวดนมเหลือใช้ ก็เป็นของเล่นที่สนุกและประหยัดได้ด้วย
ทีนี้เราก็มีเรือไปอวดโชคบ้างแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเอาไปอวดโชคหรอก แต่จำไม่อะทำเรือขวดนมไปแบ่งให้โชคเล่นจะดีกว่านะ แบ่งปันกันให้โชคเห็นว่าของเล่นน่ะไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง เราสามารถทำเองจากของเหลือใช้ก็สนุกได้เหมือนกันแถมยังเป็นงานสร้างสรรค์ให้เราได้คิดได้พัฒนาฝีมือด้วยนะ
จริงด้วยอ่ะงั้นจำไม่ขอทำหลายๆลำเลยนะครับยาย
เด็กๆคะ มีเวลาว่างก็ลองหัดทำเรือปรื๋อแสนสนุกจากขวดนมเหลือใช้กันนะคะ หรือจะลองเปลี่ยนจากขวดนมเป็นกระป๋องก็เก๋ไปอีกแบบนะคะเด็กๆถ้าทำเสร็จแล้วอ่ะก็เอามาอวดยายแจ๋วกับจำไมและเพื่อนๆด้วยนะคะ ทำแล้วก็แบ่งปันกันเล่นนะคะเด็กๆโอ้โห แล่นฉิวเลยเห็นไหม
ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอทั้งคนเคยเจอหรือไม่รู้จัก ช่วยแล้วอิ่มเอิบใจนัก เป็นที่รักของคนทั่วไป น้ำใจนี่จึงสำคัญ หากมีกันโลกจะสดใส เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไว้ คือน้ำใจที่เราควรมี ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอทั้งคนเคยเจอหรือไม่รู้จัก ช่วยแล้วอิ่มเอิบใจนัก เป็นที่รักของคนทั่วไป น้ำใจนี่จึงสำคัญ หากมีกันโลกจะสดใส เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไว้ คือน้ำใจที่เราควรมี ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอทั้งคนเคยเจอหรือไม่รู้จัก ช่วยแล้วอิ่มเอิบใจนัก เป็นที่รักของคนทั่วไป น้ำใจนี่จึงสำคัญ หากมีกันโลกจะสดใส เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไว้ คือน้ำใจที่เราควรมี